อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่องของเราก็เอาข่าวล่าสุดของสโมสรลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคย มาเริ่มต้นด้วยข่าวแรกนะครับ ก็เกี่ยวกับแผงกองกลางของลิเวอร์พูลที่แม้แต่เวอร์จิลฟันไดเองก็ยังออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องการมิดฟิลด์จำนวนมากจริงๆ ควันหลงจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่สี่ ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นสามารถปลดล็อกคว้าชัยชนะในนัดแรกได้สำเร็จ ด้วยการไล่ต้อนบอร์นมัธทีมน้องใหม่ไปแบบถล่มทลาย เก้า ประตูต่อศูนย์ เทียบเท่าสถิติสูงสุดของพรีเมียร์ลีก เก็บเพิ่มเป็น ห้า คะแนน ขยับจากอันดับที่ สิบหก ขึ้นมาอยู่อันดับที่ แปด มีอยู่ ห้า คะแนนในตอนนี้ โดยล่าสุดเวอร์จิลฟันไดค์ปราการหลังชาวเนเธอร์แลนด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมไม่คิดว่าพวกเขาทั้งคู่ ทั้งฮาวิเอเลียตและฟาบิโอคาวาโยจะหยุดการพัฒนานะ ถ้าหากพวกเราเซ็นสัญญากับใครสักคนในตำแหน่งมิดฟิลด์ ถ้าคุณได้ดูเกมที่พวกเราเล่น จำนวนเกมที่เราจะต้องลงเล่น พวกเรายังต้องการกองกลางจำนวนมาก สำหรับพวกเราแล้ว ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางคือเครื่องยนต์ของทีมเรา พวกเขาแย่งบอลมาให้ทีมได้อย่างมากมาย พวกเราต้องการมิดฟิลด์จำนวนมากมาสู่ทีม คุณได้เห็นเกมที่พวกเราเล่นแล้ว พวกเราต้องหมุนเวียนกันเยอะมากในแดนกลาง นอกเหนือจากฟาบินโญ่แล้วในตำแหน่งของเขาเราต้องการมีตัวแทนด้วยเช่นกัน แต่ผมเองก็ประทับใจกับทั้งคู่มากนะ ผมคิดว่าฮาวิเอลเลียตได้สร้างความประทับใจได้ดีก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บหนัก และในตอนนี้เขาก็กลับมาแสดงความยอดเยี่ยมเหมือนเมื่อก่อน และผมเองก็ประทับใจฟอร์มการเล่นของฟาบิโอคาวาโยเช่นกัน ผมพูดไปแล้วในช่วงปรีซีซั่นว่าผมไม่รู้จักเขามาก่อน แต่ในตอนนี้ผมคิดว่าเขาเก่งจริงๆ เวอร์จิลฟานไดค์ปราการหลังสุดแกร่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โดยข่าวต่อไปก็ยังเกี่ยวกับแผงกองกลางของลิเวอร์พูลนะครับ โดยมีสองแข้งดังถูกโยงอยู่กับลิเวอร์พูลในตอนนี้ หลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะได้กองกลางคนใหม่ ฟุตบอลอินไซเดอร์และ ไนน์ตี้มินิท รายงานข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยต้องการจะคว้าตัวมาในช่วงซัมเมอร์นี้ และยังได้ตกลงทางวาจากับจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกี่ยวกับการเสริมทีมในเดือนมกราคมปีหน้าแล้วอีกด้วย โดยเจอเก้นคล็อปนั้นกำลังเจอกับปัญหาปวดหัวอย่างหนักเกี่ยวกับขุมกำลังภายในทีม โดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางที่นักเตะอย่างเตียโกอัลคันทาร่า นาบี้เกอิต้า อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน ต่างก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บ และกุนซือชาวเยอรมนีก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า ตัวเขาเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะเสริมทัพ ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง แต่ก็มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นนักเตะที่ใช่เท่านั้น โดยรายงานข่าวล่าสุดจาก ไนน์ตี้ Minutes ระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวเนเวสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลย แต่คาดกันว่าหงแดงเองก็จะต้องพยายามอย่างหนัก หากหวังจะให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริง เนื่องจากวูฟแฮมตันเองก็ไม่อยากจะเสียนักเตะคนสำคัญออกจากทีมไป อย่างไรก็ตามในรายของจูดเบลลิงแฮมนั้น ทางด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่า หงแดงได้ตกลงทางวาจากับเบลลิงแฮมได้เรียบร้อยแล้ว ว่าเจ้าตัวจะมาร่วมงานกันในเดือนมกราคมปีหน้า แต่ปัญหาหลักก็คือค่าตัวของเบลลิงแฮมที่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นั่นเอง ส่วนข่าวต่อไปมาดูที่อัตราต่อรองอันดับดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ โดยทางด้านของวิลเลียมฮิล บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษ ได้ออกมายกให้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้ารางวัลดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้ โดยหั่นราคาลงมาเหลือเพียงแค่แทง สิบสาม จ่าย แปด ไม่รวมทุนเท่านั้น จากตอนที่เปิดฤดูกาล อัตราต่อรองอยู่ที่แทง สี่ จ่าย สิบเอ็ด ไม่รวมทุน โดยหัวหอกดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์เพิ่งจะทำแฮตทริกช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป สี่ ประตูต่อ สอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้เจ้าตัวซัดประตูรวมไปแล้วถึง หก ประตู นำเป็นดาวซันโวพรีเมียร์ลีก ขณะที่โรดิโก้กองหน้าของลีดยูไนเต็ดและอเล็กซานดรามิโตวิชดาวยิงของฟูแล่มนั้น ตามมาเป็นอันดับที่สองร่วมที่ยิงไป สี่ ประตู พร้อมกันนี้ร้านรับพนันของเมืองผู้ดี ยังปรับให้แฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์และกาเบรียลเชซุสขึ้นมาเป็นเต็งสามร่วม ไล่จี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลขึ้นมาติดๆอีกด้วย หลังดาวเตะของหงแดงไม่มีชื่อทำประตูในเกมถล่มบอร์นมัธ เก้า ประตูต่อศูนย์เลย โดยอัตราต่อรองดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นดังนี้ เต็งหนึ่งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้แทง สิบสาม จ่าย แปด เต็งสองโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลแทงหนึ่งจ่ายหก เต็งสามแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอสเปอร์แทงสองจ่าย สิบสาม เต็งสี่กาเบรียลเชซุสจากอาร์เซนอลแทงสองจ่าย สิบสาม เต็งห้าอเล็กซานดรามิโตวิชจากฟูลแลมแทงหนึ่งจ่าย ยี่สิบห้า เต็งหกดาวินนูนเยสจากลิเวอร์พูลแทงหนึ่งจ่าย ยี่สิบห้า เต็งเจ็ดหลุยส์ดิอาซจากลิเวอร์พูลแทงหนึ่งจ่าย ยี่สิบแปด และเต็งแปดซงฮงมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์แทงหนึ่งจ่าย ยี่สิบแปด ครับ ส่วนข่าวต่อไปนั้นเจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของฮาวิเอเลียตหลังจากที่เจ้าตัวลงเล่นได้เพียงแค่ในครึ่งแรกเท่านั้นในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธไป เก้า เม็ดครับ เจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของฮาวิเอเลียตกองกลางดาวรุ่งของทีมที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมที่เปิดสนามแอนฟิลด์ถล่มบอร์นมัธไป เก้า ประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูล โดยดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุด และยังทำประตูแรกของตัวเองในลีกสูงสุดกับหงส์แดงได้อีกด้วย แต่เจ้าตัวก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงครึ่งหลัง โดยให้ฟาบิโอ คาวาโยลงเล่นแทนเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บ โดยล่าสุดเจอเก้นคล็อปได้ออกมาพูดถึงอาการของเอเลียต โดยเปิดเผยว่าไม่มีอะไรน่าห่วง และหวังว่าทีมของเขาจะไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่ม ท่ามกลางปัญหาผู้เล่นหายหน้าไปจากทีมกว่า สิบ ราย ฮาวิเอเลียตนั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บนิดหน่อย ปกติแล้วพวกเราไม่มีทางถอดเขาออกจากสนามแน่นอน แต่เมื่อสกอร์นำขาดไปแล้วถึง ห้าศูนย์ มันก็ไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะเหมาะไปกว่านี้แล้ว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจบเกม การประเมินเบื้องต้นถึงอาการบาดเจ็บของเขาออกมาดี ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีปัญหาอะไร เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โดยในเกมต่อไปสำหรับลิเวอร์พูลนั้น พวกเขาจะเปิดสนามแอนฟิลด์อีกครั้ง เพื่อต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในคืนวันพุธที่จะถึงนี้ครับ ส่วนข่าวสุดท้ายก็เกี่ยวกับกองหน้าจอมแอสซิสต์ของเราอย่างโรเบโต ฟิมิโนนะครับ โดยทางด้านของเวอร์จิล ฟานไดค์ได้ออกมายกย่องฟิมิโนว่าเป็นแข้งระดับโลกตัวจริง เวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังสุดแกร่งของลิเวอร์พูลชี้ โรเบโต ฟิมิโนถือเป็นแข้งระดับโลกคนหนึ่ง พร้อมบอกว่าทุกคนในทีมลิเวอร์พูลไม่เคยกังขาในตัวดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้เลย เวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังของลิเวอร์พูลได้กล่าวยกย่องโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าเพื่อนร่วมทีมว่าถือเป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริง หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มเก่งจนช่วยให้ทีมเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะบอร์นมัธไป เก้า ประตูต่อศูนย์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นหลายคนอาจจะมองว่าโรเบโต ฟิมิโนไม่เหมาะกับการเป็นตัวจริงให้กับทัพหงส์แดง จนทำให้เจ้าตัวเคยมีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมด้วย แต่ในนัดล่าสุดตัวเขาก็ระเบิดฟอร์มสุดโหดด้วยการทำไปสองประตูกับอีกสามแอสซิสต์จนช่วยให้ลิเวอร์พูลนั้นเก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ โดยหลังจบเกมดังกล่าวเวอร์จิล ฟานไดค์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเพื่อนร่วมทีมเอาไว้ว่า แน่นอนว่าพวกเรารู้ถึงคุณภาพของเขาดีอยู่แล้ว และพวกเราก็ไม่เคยกังขาในตัวของเขาเลย เขาอยากจะเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าเขามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม และในเกมนี้เขาก็แสดงให้เห็นอีกครั้ง ว่าทำไมเขาถึงเป็นนักเตะระดับโลกตัวจริง แล้วแฟนลิเวอร์พูลล่ะครับคิดยังไงกับฟอร์มการเล่นของโรเบโต ฟิมิโนในนัดล่าสุดที่ผ่านมา และคิดว่าเขายังสมควรจะเป็นกองหน้าตัวจริงของลิเวอร์พูลอยู่หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ